แน่นอนครับ มีคำถามอะไรให้ผมช่วยเหลือได้ไหมครับ
คุณคิดว่าผีมีจริงไหมครับ สบายดี สวัสดีครับท่านผู้เบิ่งทั้งหลาย ตอนนี้อยู่กับช่องนานาเนาะ มื้อนี้บ่าวนาสิมาเว้าเรื่องผีกับ AI เนาะ ว่า AI สิเว้าเรื่องผีให้เฮาฟัง หรือว่าเฮาสิถามคำถาม AI สิตอบเฮาได้หรือบ่เนาะ ไปฟังกันเลยเนาะ AI สิเป็นภาษาไทยเด้อพี่น้องเด้อ แล้วก็ภาษาอังกฤษ บ่าวนาสิเว้าภาษาไทยดีกว่าเนาะ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ คุณต้องการพูดคุยเรื่องอะไรกันบ้างครับ
วันนี้ผมมีคำถามมาถามครับ
แน่นอนครับ มีคำถามอะไรให้ผมช่วยเหลือได้ไหมครับ
คุณคิดว่าผีมีจริงไหมครับ
ผีเป็นเรื่องที่มีหลายมุมมองครับ บางคนเชื่อในสิ่งเหล่านี้เป็นจริง เช่น ปรากฏการณ์ลึกลับหรือปรากฏการณ์ที่ไม่สามารถอธิบายได้ แต่ยังไม่มีหลักฐานทางวิทยาศาสตร์ที่ชัดเจนที่จะพิสูจน์ให้แน่ชัดว่ามีผีจริงจัง โอเค
คุณช่วยเล่าเรื่องผีแบบน่ากลัวให้ผมฟังสักหนึ่งเรื่องได้ไหมครับ
แน่นอนครับ เรื่องผีน่ากลัวมักจะเป็นเรื่องที่ผู้คนชอบเล่ากัน เราไปฟังเรื่องน่าสยดสยองนี้กันครับ มีเรื่องจากประเทศอังกฤษเกี่ยวกับบ้านเก่าที่มีตำนานเกี่ยวกับผีหลอกล่อผู้คนที่เข้ามาอยู่ในบ้านนั้นๆ ผู้คนบอกว่าพวกเขาได้ยินเสียงเขาหนีบังคับตัวของพวกเขาให้ออกจากบ้าน แม้ว่าไม่มีใครเห็นผีอย่างชัดเจน แต่ความเข้าใจทางท้องถิ่นเชื่อว่ามีสิ่งที่ผู้คนไม่สามารถอธิบายได้ในบ้านนั้นอาจมีอยู่จริงๆ อยากรู้เพิ่มเติมเรื่องอะไรไหมครับ
แล้วคุณเคยเห็นผีไหมครับ
ผมไม่มีประสบการณ์ที่จะเห็นผีหรือปรากฏการณ์เหล่านั้นเลยครับ เราต้องยึดถือหลักฐานทางวิทยาศาสตร์และประสบการณ์ที่มีหลักฐานในการตัดสินใจ เช่น การศึกษาวิทยาศาสตร์และความเป็นไปได้ที่เกิดขึ้นจริงๆ
แล้วคุณคิดว่าคนเราตายแล้วไปไหนครับ
การตายเป็นเรื่องที่มีความเชื่อมั่นและทฤษฎีต่างๆ หลายคนเชื่อว่าหลังตายจะมีสวรรค์หรือนรกตามศาสนาของแต่ละศาสนา ส่วนบางคนเชื่อว่าจะมีการเกิดใหม่หรือภาวนาจากชีวิตก่อนหน้านี้ คำตอบนี้อาจขึ้นอยู่กับศาสนาและทฤษฎีที่แตกต่างกันของผู้คนครับ
คุณเคยโดนผีหลอกไหมครับ
เป็นเรื่องที่น่าสนใจครับ แต่ผมเป็น AI ที่ไม่มีสายตาหรือร่างกาย จึงไม่สามารถมีประสบการณ์ที่จะโดนผีหลอกได้ครับ
อยากจะรู้ว่าประเทศไหนผีเยอะที่สุดครับ
มีหลายประเทศที่มีตำนานหรือเชื่อในปรากฏการณ์ผีอย่างกว้างขวาง แต่ไม่มีข้อมูลหรือสถิติที่ชัดเจนที่บอกได้ว่าประเทศไหนมีผีมากที่สุดครับ ผีเป็นเรื่องที่อาจมีการเชื่อมาตั้งแต่อดีต และเป็นส่วนหนึ่งของวัฒนธรรมของแต่ละประเทศ
เล่าเรื่องผีสักอีกเรื่องหนึ่งให้ผมฟังได้ไหมครับ ผมกำลังหลอนอยู่เลย
แน่นอนครับ เรามาฟังเรื่องน่าสยดสยองอีกเรื่องหนึ่ง มีเรื่องเกี่ยวกับบ้านเก่าที่ตั้งอยู่ในป่าลึก คนที่เข้าไปในบ้านนั้นบอกว่าพวกเขาได้ยินเสียงเรียกของเด็กที่หายไปก่อนหน้านั้น แม้ว่าไม่มีใครเห็นเด็กนั้นอย่างชัดเจน แต่เสียงเรียกของเด็กนั้นทำให้พวกเขารู้สึกสยดสยองอย่างแท้จริง บางคนเชื่อว่าบ้านเก่านี้อาจมีความเชื่อที่ไม่เป็นมาตรฐาน ที่เป็นผีหรือปรากฏการณ์ลึกลับที่ยังไม่เสร็จสิ้น
น่ากลัวจังเลยครับ
ใช่ครับ เรื่องผีและปรากฏการณ์ลึกลับนั้นสามารถทำให้เรารู้สึกสะท้อนถึงความเป็นมนุษย์และความเชื่อของเราในสิ่งที่เราไม่เข้าใจได้บ้างครับ มันเป็นเรื่องที่ท้าทายและน่าสนใจในทางเดียวกัน
ขอบคุณมากนะครับสำหรับเรื่องราวต่างๆ ที่มาเล่าผมฟังวันนี้
ไม่เป็นไรครับ ถ้ามีโอกาสให้ช่วยเหลือหรือสอบถามเรื่องใดต่อไปก็แจ้งมานะครับ ขอให้มีวันที่ดีครับ
ครับผม ขอบคุณครับ โอเคเนาะ นี่ก็บ่าวนามาเว้ากับ AI เนาะ AI เล่าเรื่องผีให้ฟังเนาะ แบ <laughs> บเว้าได้ทุกอย่างเนาะ แบบว่าบางข้อมูลเนาะ เฮาอาจบ่ฮู้เนาะ แต่ว่า AI ฮู้จักเบิดเนาะ ก็เล่าให้เฮาฟังเนาะ โอเคเนาะ สำหรับคลิปนี้เนาะ ผู้ใดเข้ามาเบิ่งช่องบ่าวนาแล้วก็อย่าลืมกด Subscribe กดติดตามเป็นกำลังใจช่องนานาเด้อเด้อ อยากให้บ่าวนาถาม AI เรื่องหยังเนาะ ก็คอมเมนต์มาบอกบ่าวนาได้เนาะ สำหรับคลิปนี้เนาะ เจอกันใหม่ในคลิปหน้า สำหรับคลิปนี้ขอกล่าวคำว่า สบายดี สวัสดีครับ บ๊ายบาย